เมากันสนัน พระเอกเรื่องเยอะผู้จัดเอื้อม เห่โยงหนุ่มคนนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนวงการบันเทิงเกาหลีใต้ขึ้นมา เมื่อจู่ๆผู้ผลิตสตรีมมิ่ง OTT อาทิแพลตฟอร์ม Netflix Disney Plus Prime ที วี ปฏิเสธร่วมงานกับ อีจงซอก ย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อปี สองพันสิบแปด แม้เวลาจะผ่านมา หก ปีแล้ว ประเด็นนี้ถูกขุดมาพูดถึงอีกครั้ง อีจงซอกได้พิจารณาบทซีรีส์ See You Again ของทาง Netflix และจะร่วมแสดงกับคิมจีวอน แต่แล้วในวันที่ทีมงานนัดกันมาอ่านบท อีจงซอกกลับยกเลิกไม่มา เขาได้ถอนตัวหนึ่งวันก่อนการอ่านบท ในเวลาต่อมา โปรเจกต์ See You Again ก็ถูกยกเลิกไป ในปี สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ Big Mouth สองพันยี่สิบสอง ที่จงซอกนำแสดงได้ย้ายไปฉายทาง เอ็ม บี ซี และ Disney Plus โดยวงในได้เผยว่า Netflix ปฏิเสธการสตรีมมิ่งของซีรีส์ Big Mouth จากเหตุการณ์เมื่อปี สองพันสิบแปด ทำให้อีจงซอกตกเป็นข่าวมาว่าเป็นพระเอกที่มีพฤติกรรมเรื่องเยอะ ทำให้บริษัทผู้ผลิตและบริษัทที่ออกอากาศรู้สึกอึดอัดใจ เป็นผลพวงให้ถูกยกเลิกงานแบบรัวๆ อย่างไรก็ตาม ประเด็นดังกล่าวก็ตั้งหูฟังหูไว้นะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ